ไม่เป็นไรครับตอนนี้ต้อง กลับมาสู่เกมให้เร็วที่สุดแล้วครับ สายคลองเน็บฟันศอกขวาอีกแล้วครับ อ่ะศอกโอ้ย ม้วนเลยครับไหวไหมครับ ให้โอกาสนะครับ ลุกขึ้นมาครับสู้ต่อได้ครับ โอ้เวลาเหลือเยอะครับยก2เอง พยายามจะลงล่างสอบ โอ้โห แหมไปต่อยมวย3ยกนี้ก็วูบมาแบบนี้ครับยกแรกครับไฟที่แล้วเพชรลำพูน ดาวเด่นวันนี้ได้นับและซองอีกทีหนึ่งคมเหลือเกินอ้าวรอจะบวกสวนซ้ายเหมือนกันครับเพชรลำพูน
ก็เลยว่ารอบวกซ้ายครับ <laughs> รอบวกซ้าย
โดนนับในยก2ยก3 4แม่ต้องได้ครับ ค่อยไปลุ้นกันตามสเต็ปนะครับ ว่ากันถึงเรื่องของกฎกติกาครับการให้คะแนน
มา2เสียไปแล้วนะครับ2แต้มโดนนับตอนนี้ยกที่3ต้องฝ่าอาวุธเข้าไปครับเพชรลำพูน เขาจะได้ว่าไม่ว่าเราได้ไม่เป็นดราม่าบุกเข้าไปครับอุ้ยศอกกลับ อ่ะจังหวะบิดเกมโอ้โหดอกนี้นะครับว่าไงฟ้อง
เอาละครับ น่าจะโดนนะครับเมื่อสักครู่ศอกกลับแต่อาจจะไม่เต็มวงนักนะครับ ครับดาวเด่น โดนเพชรลำพูนรุ่นพี่กดดันบ้างแล้ว ต้องบี้หนักๆครับเพชรลำพูนไม่บี้ไม่ได้นะครับ ตีได้ไหมสะบัดออก โอ้ยโดนศอกงัดทำท่าจะย่ออีกแล้วครับโอ้วันนี้รับศอกมาเป็นพิเศษเลยครับดาวเด่น
วันนี้สายย่อบ่อย เพชรลำพูนที่โดนสายย่อหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ
พยายามจะงัดศอกสู้ครับ เสียงเฮไม่มีซะแล้วครับตอนนี้คุณเบกกี้
ครับ
สปอนเซอร์ตัวไหนมาก็จะเชิญครับ
มาไป
อีกนิดนึงกันบนเวทีเอาศอกอ้าว
ก็
ดูอีกช็อตหนึ่งครับปลายยก4
มีไหม จังหวะนาทีนี้นะครับของเพชรลำพูน
ไม่แน่โป่งป้าขึ้นมาแล้วครับ
พยายามจะงัดแล้วนะครับ
พอโดนกระแทกแยบซ้ายเข้าเบ้าตาครับหยุดเลยครับตอนนี้ แต่ว่าหยุดแล้วเดินต่อครับไม่ท้อครับต่อยท้อง โดนเคาะหมัดเบาๆครับ ดาวเด่นวันนี้ต้นๆเนี่ยมาดุมากๆครับ
ครับ
มีสอบศอกโอ้โห แต่นั้นพอได้นับก็คุมเกมไว้ครับไม่ปะทะ
ปกติเพชรลำพูนก็บู๊อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนน่าจะไปเจอศอกนับนั่นแหละครับ แล้วยังโดนงัดอีกหลายหลายครั้งนะครับ ตอนนี้พยายามดิ้นรนทุกวิถีทางแล้วคุณเป๊กกี้
ในช่วงท้ายเกมนะครับ
เดินไปส่งที่มุมแล้วก็เป็นไปตามภาพนะครับ เป็นทางด้านของดาวเด่นเกียรติดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับ